แก๊งน้ำไม่อาบรวมตัวซิ่งจักรยานยนต์ทำบุญที่กาญจน์ ร่วม 200 คัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสั่งสกัด พบผิดกฎหมายกว่า 117 คน เวลา 7:10 น.วันที่ 12 มกราคม 2568 ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบกลุ่มรถจักรยานยนต์แก๊งน้ำไม่อาบ 100-200 คัน ขับขี่เสียงดังมาตามถนนสาย 324 จากทางด้านสถานีตำรวจภูธรหนองขาว อำเภอท่าม่วง มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี หลังจากพันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี และพันตำรวจโทมงคล พรหมเมธ รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้รับรายงานจึงสั่งการให้พันตำรวจโทโชคชัยไทยเจริญ สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกกฤติกร อุณหการ รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่จราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่สายตรวจรถยนต์ และรถจักรยานยนต์สถานีตำรวจภูธรกาญจนบุรี ส่วนที่กำลังเฝ้าติดตาม โดยแก๊งน้ำไม่อาบได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านวงเวียนวังสารพีแล้วเลี้ยวขวาไปตามทางหลวงหมายเลข 367 บายพาสแล้วไปรวมตัวกันภายในลานปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมถนนสายบายพาสโดยแก๊งน้ำไม่อาบได้นำรถตู้รถกระบะและรถลากมาด้วย เจ้าหน้าที่จราจรและสายตรวจจำนวนหนึ่ง ได้ติดตามไปพร้อมกับพูดคุยและขอตรวจสอบสภาพรถรวมถึงใบขับขี่ และแผ่นป้ายทะเบียน ขณะที่พันตำรวจโทโชคชัยไทยเจริญ สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนำกำลังไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 367 บายพาสหน้าร้านอาหารคนชุมแพก่อนถึงแยกแก่งเซียน ซึ่งจุดดังกล่าวแก๊งน้ำไม่อาบถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจได้เป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน ซึ่งพันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของรถจักรยานยนต์ทุกคัน หากถูกระเบียบให้ปล่อยไปโดยไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากพบว่าผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่รถไม่มีทะเบียน รวมถึงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและท่อดังจากการดัดแปลง ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีทุกรายโดยไม่มียกเว้น แต่เนื่องจากรถจักรยานยนต์มีเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาตรวจสอบนานพอสมควร ล่าสุดพันตำรวจโทโชคชัยไทยเจริญสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีแจ้งว่า จากการสอบถามทราบว่าจุดประสงค์ของแก๊งน้ำไม่อาบที่มาจังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้นั้น ก็เพื่อต้องการไปทำบุญในพื้นที่อำเภอไทรโยค และจากการตรวจสอบพบผู้กระทำความผิดมากถึง 117 ราย แยกเป็นไม่พกและแสดงใบอนุญาตขับรถจำนวน 23 ราย ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวน 35 ราย และส่วนควบหรืออุปกรณ์ไม่ครบถ้วนถูกต้องตามกฎหมายกำหนดท่อไอเสียจำนวน 59 ราย